ช่างเป็นธรรมชาติเลยขนาดนี้ครับบนพื้นที่ของบางขุนเทียนชายทะเลครับที่มีการผสมผสานนะในการออกแบบสมัยใหม่แบบโมเดิร์นมินิมอลครับที่นี่ครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เลอพาร์ค เรสซิเดนซ์ ครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับความเป็นธรรมชาติที่นี่บวกกับความเป็นโมเดิร์นมันรวมกันแล้วมันมีคำของมันโมเดิร์นโมเดิร์นอะไรนะโมเดิร์นโมเดิร์น
Modern Green Living ไงครับ
โมเดิร์นกรีน ปัทโทสวัสดีพี่ชาวลิต
สวัสดีครับคุณแอนดี้
โอ้โหขอบคุณมากโมเดิร์นกรีนลิฟวิ่งถูกต้อง
ครับครับครับ ใช่ครับใช่ครับ
คอนเซปต์ที่นี่พี่เป็นไงฮะ
ด้วยชื่อโครงการเรา เลอพาร์ค เรสซิเดนท์ คอนเซปต์ของเราคือบ้านในสวนใหญ่เพราะฉะนั้นมองไปทุกมุมจะมีแต่ต้นไม้ใหญ่ฮะร่มรื่น
แต่เงียบมากเลยครับที่เนี่ย
ครับครับเงียบแต่ปลอดภัยนะครับโครงการเราเนี่ย25 ไร่มีทางเข้าออกทางเดียวทุกคนเข้าต้องผ่านรปภ.
แน่นอน
เรามีรปภ. 24 ชั่วโมงกล้องวงจรปิดติดตามที่สาธารณะทั้งโครงการเลยครับนอกจากนี้นะครับบ้านทุกหลังเรามีกล้องวงจรปิด4ตัวเราสามารถดูจาก
ครับ มือถือ
มือถือเข้ามาได้ตลอดเวลาและก็ยังมีสัญญาณกันขโมย
เลิศอ่ะ อันนี้คือให้มากับทุกไซส์ของบ้านเลยป่ะ
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นคลับเฮาส์เป็นสโมสร
อ๋อ ครับผม
ส่วนกลางโครงการเราเนี่ยโครงการเรามี25ไร่แต่เราให้ส่วนกลางของโครงการซึ่งไม่รวมถนนนะฮะ
ครับผม
2ไร่กว่ามีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีสนามเด็กเล่นมีสวนสาธารณะ
ว้าว ฟิตเนส โอ้โหนี่ฟังแค่นี้ก็แบบรู้สึกอินแล้วนะคราวนี้บ้านเนี่ยมีให้เลือกกี่แบบ
ครับครับครับ บ้านเรามีทั้งหมด3 type ครับ
ครับ
บ้านใหญ่บ้านกลางบ้านเล็กบ้านเล็กเนี่ย175ครับแล้วก็บ้านไซส์กลางเนี่ย197บ้านไซส์ใหญ่นี่251ตารางเมตรฮะ
แล้ววันนี้จะพาชาว Home Buyer เนี่ยไปดูหลังไหนดี
ไปดูบ้านไซส์ใหญ่ก่อนครับเพราะว่า
ไซส์ใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่ครับบ้านไซส์ใหญ่เรามีความพิเศษจากโครงการอื่นมากๆ
โอเค
เพราะว่าบ้านเราจะทำเป็นลักษณะ courtyard คือมีเป็นรูปตัวยูมีสวนเนี่ยสอดเข้าไปอยู่ในกลางบ้านได้
ผมว่าอย่ามโนภาพให้เราเห็นพาไปดูเลยดีกว่า
ครับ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 
ไปเลยพี่สบายดีนะ
ครับสวัสดีครับ
โอเค
เข้ามาเลยแอนดี้
ขอบคุณมากครับพี่ชาวลิต
ครับเข้ามาเลยฮะ
โอ้ย
บ้านนี้ จะเป็นบ้านที่ผมจะพาเข้ามาดูบ้านนี้เป็นบ้าน type ใหญ่สุดคือบ้าน รุ่น Courtyard นะฮะ Courtyard ก็คือเราเนี่ยทำบ้านให้มันมีสวนอยู่กลางบ้านได้ เราสามารถจะมองเห็นสวนกลางบ้านเนี่ยได้จากทุกมุมมองเลย
เดี๋ยวก่อนนี่มีสวนมีสระว่ายน้ำด้วย
สระว่ายน้ำนี่คือเราไม่ได้ทำให้นะฮะก็คือลูกบ้านเข้ามาอยู่แล้วทำตรงนี้เป็นอะไรก็ได้ใช่
จะทำแบบนี้ก็ได้อ๋อแต่ไอเดียเก๋นะ
ครับเราทานข้าวฝั่งนู้นก็มองเข้ามาเห็นจะนั่งดูทีวีฝั่งนู้นก็มองเข้ามาเห็นตรงนี้จะแต่งเป็นห้องทำงานก็มองออกมามองสวนได้ตลอดเวลา
เลิศเลิศเลิศ ในนี้นี่คือกี่ตารางเมตรนะฮะ
บ้านหลังใหญ่เนี่ย251 ตารางเมตรครับของเราเนี่ยมี 3 ห้องนอน แต่ว่ามีห้องอเนกประสงค์อยู่ข้างล่าง
ตรงนี้
ซึ่งอาจจะทำเป็นห้องทำงานทำเป็นห้อง home theater
ครับ
เป็นห้องอเนกประสงค์สำหรับให้ลูกบ้านแต่งเองคราวนี้เข้ามาดูห้องด้านในเนี่ยจะเป็นโถงใหญ่
ใช่ อ่า ครับ
เป็นส่วนพักผ่อนของครอบครัว
ครับ
ฝั่งนี้จะเป็น living room หรือไม่อยากจะแต่งเป็น living room จะทำเป็นห้องอาหารใหญ่สำหรับบ้านทั้งหลังเลยก็ได้เหมือนกันใช่ใช่ข้างหลังบ้านจะมาทำเป็นที่นั่งเล่นได้ครับ
แบบโต๊ะจีนไปเลยก็ได้ คือ
เป็นชิงช้านั่งเล่นอะไรได้หมดเลย
โอ้เลิศมากเลยอ่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องรับแขกนะครับซึ่งพี่ก็บอกแล้วสามารถทำเป็นโต๊ะอาหารยาวเลยก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ ฮะฮะ
นะครับเข้ามาด้านหลัง
ฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นห้องอาหารนะฮะ
ครับ
แล้วตรงครัวเนี่ยเราจัดให้เลย เราขายมาพร้อมเซ็ตมีแถมชุดครัวมาอย่างนี้เลย
อ๋อนี่คือครัวในบ้านใช่ไหมฮะครัวเบา
ใช่ใช่ใช่ ครับครับก็คือเอาไว้อุ่นอาหารอะไรประมาณนี้ฮะแต่เราก็มีชุดครัวให้
อ่าฮะอ่าฮะ
มีตู้ ทั้งชุดแบบนี้เลยฮะ ทางนี้คุณแอนดี้ทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งขวานี่เป็นห้องนอนใหญ่ห้อง master ของบ้าน
อ๋อ โอเค
เข้ามาดูทีฮะห้องนอนใหญ่ของเราใหญ่มาก สมกับเป็นห้อง master ของบ้านนะฮะพอตื่นเช้าเราเปิดผ้าม่านมองไปข้างล่างเจอสวนที่มันเป็น courtyard ไงฮะ
มีสระน้ำอีกโอ้สบายใจเลยทีเดียว
ใช่ใช่ ฮะมองเข้ามาจะเห็นสวนทุกด้าน ทางเข้าห้องน้ำเราก็แต่งเป็น walk-in closet ได้เลยครับ
แบบนี้ฮะ
ครับ
เอ๊ะโอ้กระจกเต็มเลยนะ
ครับห้อง walk-in closet เนี่ยไม่ได้มีให้ แต่ว่าเป็นไอเดียให้ดู
โอเค โอเคครับ
แต่ห้องน้ำเนี่ยแต่งอย่างนี้จริงเลยฮะกระจกอะไรตามนี้หมดเลย
ครับผม
ห้องนอน master นี่เราให้ ตามนี้เลยฮะมี rain shower ตัวหนึ่งมีเครื่องทำน้ำอุ่น
เป๊ะเลยใช่ไหม มีที่นั่งให้ด้วย
มีที่นั่งอาบ
โอ้โห ชอบมากไอเดียเก๋มากครับ
ครับ
แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เป็น American Standard
ใช่ใช่ American Standard หมด ระหว่างห้องนอนใหญ่ไปสู่ห้องนอนลูกๆ2ห้องเนี่ยฮะตรงนี้เราเป็นห้องโถงกลางเอาไว้ communicate หรือว่า
ว้าว
เล่นกับลูกๆตอนก่อนเข้านอนในแต่ละห้องได้ครับใช่ฮะมากั้นเป็นห้องพักยังได้นะฮะ
ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ ห้องพักก็ดีเออใช่
ครับ ใช่ฮะนี่
สวยมากพี่คือพี่จัดวางคือทุกมุมน่าเล่นหมดอะ
ครับครับครับ ใช่ใช่ใช่ฮะ
เนาะทำอะไรได้หมด
ฮะ ปกติบ้านจัดสรรจะไม่มีใครเล่น courtyard อย่างเงี้ยฮะเพราะว่าใช่เสียพื้นที่ด้วยแล้วก็มันก็เสียของอะฮะมันต้องไปทำกำแพงหลายด้านนะฮะ
ไม่มีครับมันเสียพื้นที่ จริง มาดูซิ
ตรงนี้เป็นห้องน้ำร่วม
อ๋อนี่มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะฮะ
ห้องน้ำร่วมกับของสองห้องนี้แชร์กันใช้
โอเคได้ก็ลูกๆนะแชร์กันหน่อย
ครับครับครับ
นะฮะ
ฝั่งนี้เป็น สองห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กแต่ดูสิฮะไม่เล็กครับ
ครับ โอ้โห
ห้องนอนเล็กของเราไม่เล็ก
สุดยอดอ่ะนี่ตู้เสื้อผ้าก็ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยคุณผู้ชม
ครับครับนี่ขนาดใส่ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆอย่างนี้ห้องนอนยังใหญ่เลยฮะ
โอ้โห โอเคมากเลยแล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือให้ลูก
ใช่
ใส่ของใส่ตุ๊กตา
ครับ ครับ
อะไรก็ว่าไปเนาะโอเคไปดูอีกห้อง
ห้องฝั่งนี้จะเป็นห้องที่เราแต่งเป็นห้องผู้ชายหน่อย แต่พื้นที่ห้องระหว่างห้องเล็กกับห้องใหญ่นี่เท่ากันเลยฮะ
ครับผม นั่นเดี๋ยวนี้ก็จะทำตู้เสื้อผ้าแบบนี้เนาะเป็น
ครับ
one side close แล้วก็
ครับครับ
open แล้วก็ switch ได้
ครับ
เลิศมากพี่ผมบอกเลยว่าเลิศมากจริงๆถือว่าเป็นบ้านที่คุ้มค่าแล้วก็รวมไปถึงพี่ชวลิตเนี่ย บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้
ครับ
ใครก็จับต้องได้ใช่ไหมพี่
ครับใช่ใช่ใช่ฮะบ้านของเราเนี่ยดีไซน์เป็น modern contemporary คือเป็น modern แต่ว่าไม่ได้ modern จ๋าจนไม่มีหลังคา
ครับ
คือเป็น modern แบบร่วมสมัยฮะ
เข้าใจได้
คราวนี้พอด้านในเนี่ยเราแต่งให้มันเป็น minimalist ไม่ได้มีอะไรรุงรังคือแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆแต่งานอย่างเงี้ยกลับเป็นงานยากคือถ้าเกิดเรามีบัวมีคิ้วมีบัวฝ้าเยอะๆพวกเนี้ยจะง่ายเพราะว่า
ครับ
พอเราทำงานอะไรเบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยแล้วก็บัวมาแปะปิดไว้อย่างเงี้ยโอ้โหเก็บงานแล้วเก็บงานอีกกว่าช่างจะผ่านได้แต่ละหลังนี่
เอาปิด เข้าใจกว่าจะเนียนไงกว่าจะกำแพงจะเนียนเรียบ
ครับใช่ ใช่ใช่เพราะไม่งั้นฝ้าเบี้ยวปุ๊บเราเอาบัวปิดก็หายละ
อ่ะ คุณผู้ชมลองคิดดูดีกว่าในใจของคุณคิดว่าที่เนี่ยเท่าไหร่เดี๋ยวเจอกัน
เป็นไงครับคุณแอนดี้โครงการที่นี่
ผมอินมากมันเคลิ้มอ่ะ
ครับคือที่นี่โครงการเราเนี่ยจะเน้นต้นไม้อะครับเพราะว่าโครงการเราชื่อเลอพาร์คเพราะฉะนั้นต้นไม้ที่นี่จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเอามาลงเนี่ยคือต้นไม้ที่มันโตแล้วไม่ได้เอาต้นเล็กๆมาลงเพื่อรอปลูก
ครับผม คือไม่ต้องมานั่งรอปลูกให้มันโตไง
ใช่ใช่ใช่
คือมันมาถึงเสร็จปุ๊บเหมือนกับว่ามันอยู่ที่นี่นานแล้ว
ใช่ใช่ฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้ จะบอกว่าใกล้จะสร้างเสร็จแล้ว
ใช่ครับ
จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่
ตอนนี้เสร็จไป40หลังแล้วเหลืออีก
20 กว่า
20หลัง20หลังนี้อีกสักประมาณ10เดือนก็จบโครงการแล้ว
เพราะฉะนั้นคุณเข้ามาดูแล้ว จริงๆแล้วเข้ามาดูมันได้บรรยากาศของความเป็นโครงการหมู่บ้านที่เสร็จแล้วจริงๆแล้วด้วย
ครับครับใช่ฮะ
ถูกไหมฮะ
ครับที่นี่เราสร้างเสร็จแล้วค่อยขายฮะคือลูกค้าเข้ามาดูปุ๊บชอบหลังไหนจิ้มเอาเลยฮะ
อืม นี่จิ้มเอาเลย
ครับ
แต่ก่อนไปถึงจิ้มราคาเนี่ย จิ้มทำเลเขาก่อน ให้คุณผู้ชมได้แบบมาที่นี่แบบไม่หลง
ครับของเราเนี่ยโซนนี้คือโซนพระรามสอง
ครับ
เราวิ่งลงทางด่วนปุ๊บวิ่งมาจนถึงเส้นบางขุนเทียนชายทะเลเลี้ยวซ้ายก็มาประมาณ7 กิโล
อืม
ก็ถึงละ
คุณผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่ามันใช่
ฮะ
ราคาใช่ตามด้วยเปล่า
แน่นอนครับราคาตอนนี้ของเรามีโปรโมชั่นอยู่ครับบ้านหลัง100ตารางวาที่175ตารางเมตรครับ6ล้านกว่าเราขายเหลือแค่599ครับ
แล้วหลังใหญ่สุดอะ
พื้นที่ก็251ตารางเมตรราคานี่ก็ประมาณ8ล้านกว่าซึ่งถูกมากไม่ถึง10ล้านเลย
โหคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าวัสดุก็ใช้ดีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมาะกับการลงทุนมาก
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ชัยวิทย์มากๆนะฮะขอบคุณมากๆครับ
ครับครับครับ ยินดีครับขอบคุณมากครับ